สวัสดีครับวันนี้เก่งอินทวัฒน์หำหวาน Channel วันนี้ คั่วไก่ บ้านธรรมดานะครับแบบบ้านๆพริกไทยคั่วไก่พริกไทยสด นะครับเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ขั้นตอนที่2แล้วนะครับเพราะว่า
ซอยหอม
ใส่พริก
ใบกะเพรา
ใส่เครื่องเคียงจนแห้งหมดแล้ว
จ้ะซอยหอมเลย
นะครับ ไก่อยู่ฝั่งนู้น มีพ่อครัวกับแม่ครัวบ้านนอกอยู่
อุ
2 คน้ นะครับ
ยเบิ่งทีละ
ไก่
เบิ่งไก่ทีละ
ครับ
ไก่
ไก่มันเห็ดก่อนแน่โพด
ไก่เน้นๆเลยครับผม
อันนี้เรา
ไก่
มันสิล้านไก่เลย
ตำเครื่องเคียงเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยนะครับวิธีการทำเครื่องเคียงแล้วก็ตำเรียบร้อยอันนี้เป็นคั่วไก่ พริกไทย
ใส่
คราวนี้แล้วก็จุไฟ
บ้าน
แล้วก็
แบบสดๆนะครับ
หาฟ้าหมอเนี่ยฟ้าหมออยู่ทางเด้อน่ะแล้วมาปิดน่ะฟ้าหมอใหญ่ดีอีก
ไก่บ้าน
คราวนี้แล้วก็จุไฟใส่เลยคราวนี้
ไปเอาตัด ใบกะเพราไว้ไผ่ให้
เอาไฟเตาถ่านแบบ บ้านๆนะครับแบบเพราะว่าถ้าเราใช้แบบเตาถ่านนี่มันจะหอมกว่าเตาแก๊สนะครับเพราะว่าความหอมของฟืนออกมานะครับวันนี้เก่งอินทวัฒน์ Channel หำหวานขอเสนอเมนู
ไก่คั่ว
คั่วไก่หรือไก่คั่วพริกไทย สด นะครับ อุปกรณ์ ทำง่ายๆ นะครับนี่ก็เครื่องเคียงปกติ นะครับ
คนสวย บอกไป
นี่ครับไก่ <coughs> ไก่สดๆเลยนะครับไก่บ้านนะครับไม่ใช่ไก่พันธุ์นะครับตัวละประมาณ250 บาทนะครับสั่งได้นะครับกด Subscribe อยู่ด้านล่างเบอร์โทรติดต่อด้านล่างนะครับเก่งอินทวัฒน์หำหวาน Channel นะครับ สักพักหนึ่งเราก็จะเอาไก่ไปลง รอให้ น้ำร้อนน้ำเดือดนะครับ
เอาลงเลยก็ได้
เอาไก่ลงแล้วนะครับ นี่พ่อครัวหัวล้านของเรานะครับ ปึ๊บ
คิวต่ำมาเป็นหัวล้าน
อร่อยไม่อร่อยก็เดี๋ยวผมมาชิมลองชิมดู โอ้ยแบบบานๆเลย สดๆ กระทะร้อนอุ่นพอดี ครับ อุปกรณ์เครื่องในครบนะครับ เครื่องในครบ เครื่องในครบหมดครับตับไตไส้พุง
คันบ่ครบก็สิเอาอันนี้แหละ
นะครับ กินตับบำรุงตับกินปอดบำรุงปอดกินเนื้อบำรุงเนื้อนะครับกินขาบำรุงขานะครับไก่บ้านแท้ๆนะครับ ไม่ได้เลี้ยงปล่อยตามธรรมชาติ คุณนะโอ้
มันตอนใหญ่โพดมึงสิเก็บเปื่อยง่ายบ่ล่ะ
สุดยอด
เออก็ปล่อยมันไปเลย
บ่
ปั๊บ
จนมันแห้งไงคั่วกันยังวะ
เออ
เอ
มึงสิเฮ็ดไปให้ลูก
อ
คั่วไก่
ให้เมียกินนำบ่คันเฮ็ดก็เอาเฮ็ดเบิดนั่น
แมน สิ
เอาเหลือไว้น้ำเก็บไว้
เออ
คั่วไปโลดเนาะ
อืมขัวไป
เอาก็ปล่อยมันแห้งไงจะเติมไฟ
เอาบะต้มน้ำบ่
บ่ เฮ็ดเป็นหยังตุ
เอาเก็บ
แบ่งกันไปกินสุก
ไว้เอาไปต้มไว้ต้มเท่านั้นละ
ให้มัน เออไปให้ลูกให้มันแหน่กอบเออพ่อสร้างหัวมันที่โตน
บ่ต้องใส่มือหรอก เออนั่นละ เก็บไว้ต้ม
เอา
มันเออ
ด้วยได้หลายเมนู
ตอนนี้ซะ
ไปไปลูกไป
เก็บไว้
อืม
พอต้มถึงนิดหน่อย
แล้วเนี่ยหาบักไข่ลังก่อน
เลือดอยู่ไหนเลือดอยู่ไหนครับเลือด
เดือดเอาทีม
เท่แล้วเทแล้วนี่
โอ้เลือดเอาไว้จะต้ม
นี่ไกลๆมึงอย่ามาเว้าอยู่นี่เด้อกูสิเสียบใส่
แน่ คั่วไก่ด้วยนี่ลง YouTube อยู่ด้วยนี่แต่ว่าไม่เพาะนะ
ปล่อยเลย เดี๋ยวมันอันนั้นถ้าจังปรุง
ทีนี้เราสักพักหนึ่งเราก็จะรอให้ สักพักหนึ่งเราก็จะรอให้เนื้อไก่มันเข้ากับน้ำนะครับแล้วก็จะคั่วคั่วคนๆไปจนกว่ามันจะแห้งนะครับ ก็จะได้คั่วไก่แบบแห้ง นะครับ
แม่นแล้ว
เอาไว้ปิดจ็อบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ EP นี้เดี๋ยวรอดูหน้าตาตอนเสร็จแล้วนะครับจะลงให้ดูอีกรอบหนึ่งขอบคุณมากครับเก่งอินทวัฒน์หำหวาน Channel ปิดจ็อบ